สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟิร์นจะพาไปคาเฟ่ คาเฟ่หนึ่งนะคะที่อยู่ติด BTS อ่าสถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะคะ สถานีนี้ก็จะอยู่ย่านสะพานใหม่เลยค่ะ เด็กๆมศรีปทุมมเกษตรอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมากันง่ายๆมากๆ มาถึงเราก็นี่เลย จิ้ม ตอนนี้มันยังฟรีอยู่นะคะ เราก็กดได้เลย กดเลือกพหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะคะ วิธีการที่แบบว่าจะให้บัตรลงมา เราต้องกดตัวเดิมซ้ำๆ แล้วมันก็จะลงมา เพราะว่าตอนนี้มันฟรีนะคะ เราก็มารอ BTS กันเลยค่ะ โอเค รถไฟฟ้าของเรามาแล้ว ร้านนี้ไปง่ายจริงๆนะคะ เราขึ้น อ่า BTS ไปแค่สถานีเดียว เพราะว่าเฟิร์นขึ้นจาก BTS สายหยุดนะคะ นี่ เห็นไหม สถานีเดียว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ อ๋อ ถึงแล้ว นี่นะคะ พหลโยธิน ห้าสิบเก้า ลงบันไดเลื่อนไปเลย เห็นต้นไม้ต้นสีเขียวๆตรงนั้นไหมคะ ก็คือคาเฟ่ของเรานะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงสะพาน เอ้ย อยู่ทางขึ้น BTS พอดีเลย แล้วก็เดินออกมาทางข้างหลังนะคะ ไป ไปลงลิฟต์ เพราะว่าบันไดตรงนั้นก็จะเป็น น่าจะเป็นบันไดขึ้นนะ เราก็ต้องอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปลงลิฟต์กันเลยค่ะ พอลงลิฟต์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเจอร้าน อันนี้น่าจะเป็นร้านไอติมนะ แต่ว่าเฟิร์นยังไม่เคยมา เดี๋ยวเราไปรีวิวร้านอื่นก่อน แล้วก็เดินย้อนกลับมานะคะ นี่เรามาถึงร้านแล้วคาเฟ่นะคะ
นี่นะคะถึงแล้วค่ะ
ก็จะเป็นสไตล์แบบดิบๆ เท่ๆ industrial นะคะ ชื่อร้านว่า ไวเบน เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้มาถึงนะคะ เราขอลองขึ้นไปดูชั้นบน แต่ว่าชั้นสองนะคะ พี่เขาบอกว่า เออ ขึ้นไปดูได้นะ แต่ว่าไม่ให้เอาเครื่องดื่มขึ้นนะคะ เราก็แอบแอบขึ้นไปดู นี่ สวยเลยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศข้างในร้านก็แอบถ่ายมาให้ดูนิดนิดเดียว เพราะว่าแบบวันที่เฟิร์นไปอ่ะ ก็ก็มีคนเยอะอยู่ประมาณแบบหลายหลายคนอยู่ไม่กล้าถ่ายนะคะ กลัวติดคนอื่นมา เอาเป็นว่าร้านนี้โอเคเลยค่ะ โกโก้อร่อยก็เข้าไปข้างในช็อปก็คือกาแฟหอมมากๆ แถมอยู่ติด BTS ด้วย ใครที่อยู่โซนนี้นะคะ ก็แวะมานั่งชิลกันได้เลยนะคะ เราได้เครื่องดื่มได้อะไรเรียบร้อยแล้ว นั่งชิลเรียบร้อยแล้ว เราก็นั่ง BTS กลับเลยค่ะ